สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับช่างเบียร์กาญจนบุรีครับ ที่มาเก็บงานนะครับผม เป็นตัวอลูมิเนียมสีดำนะครับกระจกเขียวนะครับ ส่วนมากเป็นบานกระทุ้งนะครับ ส่วนใหญ่นะ นี่ผมอยู่เส้นกำแพงแสนนะครับผม ท่าทรายนะครับ ท่าทรายรันเจริญท่าทรายนะครับ ช่างกำลังเก็บงานนะครับผม สินกาวกันน้ำนะครับ ยิงรอยแตกครับผม น้องซานทำอะไรอะ น้องซานทำอะไรอะอย่างไหนทำอะไร ทำอะไรอะ พาไปดูด้านในบ้านนะครับผม ช่างเต่ากำลังเก็บซิลิโคนอยู่นะครับ เฮ้ย
เงียบข้างเก่งเลย
นี่เป็นบานกระทุ้งนะครับเปิดร่างนะครับผม ห้อง นี่ด้านหลังบ้านนะครับผมนี่เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นบานประตูไม้บานสไลด์นะครับผม ผมไม่ได้ทำนะครับแต่สวยดีครับผม เป็นด้านหลังบ้านนะครับผมบานกระทุ้งเปิดล่างเหมือนกันหมดนะครับ สนใจติดต่องานนะครับ 0925704252 นะครับ งานกระจกอลูมิเนียม บานเปลือยบานเฟียมนะครับผม งานสแตนเลสนะครับราวบันไดราวกันตกนะครับ ประตูม้วนนะครับ สอบถามราคาได้นะครับ ไปชมด้านบน นี่ก็เป็นวันแม่นะครับวันที่2วันนี้เขาหยุดกันนะครับผม ในห้องเป็นบานกระทุ้ง อีกห้องหนึ่ง นี่จะเป็นห้องตัวเล็กนะครับผม สอบถามราคาได้นะครับผม ตัวอลูมิเนียมมีสีขาวสีเทา ซาร่าครับสีชาสีดำอลูมิเนียมลายไม้นะครับผม ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ตามสีอลูมิเนียมนะครับ ความหนามาตรฐาน 1.2 มิลอยู่แล้วนะครับ ทำอะไรนะเฮ้ย แหมนิ่งเลย วันนี้เก็บไปแล้วนะครับผมในที่เก็บงานเด็ก แปะดัดกาวไปแล้วนะฮะ นี่ฮะตัวอลูมิเนียมลายไม้เป็นลักษณะนี้นะจะมีสีโอ๊กสีเข้มนะครับสีอ่อนครับผม ส่วนด้านบนนี้เก็บไปแล้วทำความสะอาดไปแล้วนะครับ จะเป็นบาร์ทุงหมดเลยนะครับผม ID ไลน์ก็0925704252นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับ ไปสอบถามนะได้นะครับผมดูว่าประตูรีโมทนะครับ สอบถามราคาได้ราคาเป็นกันเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ